อันนี้ให้ดูตัวอย่างแป้งของพิมรี่พายนะ เนี่ยมันจะเป็นออกเหลืองไปเลย จนมันจะมีเหมือนแบบเจือเทาๆ แต่แป้งที่มันสีเข้มอะจริงๆอะสังเกตปะมันจะติดออกส้มๆออกมานิดนึง อันพิมรี่พายอะมันจะติดออกเขียวๆอะ see see you got my point ไหมอะ เธอเข้าใจสิ่งที่ฉันพยายามจะจะสื่อไหม ฉันจำเป็นจะต้องหยิบอีกอันนึงมาเปรียบเทียบให้กันดู เพราะว่าถ้าฉันให้เธอดูแค่นี้เธอมองไม่เห็น แล้วมันจะมีความเขียวๆ แล้วก็เทาๆในหน้าแต่มันนิดเดียวนะ ติ่งพิมรี่พายอย่ามาสาดฉันนะ อันนี้เราเราเอามาเทียบกันด้วย fact เลยด้วยข้อข้อเท็จจริง
มีคนโทรมาหารัวๆเลยเมื่อวานบอกว่าอายตารีวิวแป้ง ด่าก่อนแล้วค่อยชมไปธรรมดา เขาต้องด่าก่อนว่าเขาถ้าเขาชมหมดเลยเขาจะดูปลอมไง เฮ้ยถ้าดมชมเลยแล้วจะดูจ้างไงต้องด่าก่อน มึงก็โง่เนอะมึงก็เป็น beauty blogger มาตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรมาสิบสิบปีแล้วอีดอกก็ไม่ดังสักที มึงเอาแป้ง มึงเอาพับอะกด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 มึงก็หรอกอะอุ้ยหนา แป้งกูของดีๆต้องได้ด่าสักนิดนึง จะได้มีคนดู กูไม่สนใจหรอกกูด่าหมดแหละ ไม่ได้ดูหรอกนะ แต่พอเห็นแล้วก็เรื่องปกติของยูทูบเบอร์เขาต้องด่าก่อนไม่งั้นไม่งั้นไม่มีคนดูเขาต่อเดี๋ยวคนดูเขาคลิปไม่จบแล้วเขาไม่เดี๋ยวเขาไม่ success เรื่องเอ่อคำรีวิว ด่าได้ไม่ได้ว่า แต่ว่าจะให้บอกเฉยๆว่ารู้ทันนะ